บ จะมาร้องเพลงให้ฟังไหมพี่โอเคครับ
ใช่ทุกวันทุกวันนะคะทุกวัน
ครับเดี๋ยวมอบเวทีนี้ให้กับพี่หลักเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับทุกคน เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมครับ สู้ไหมครับ สุดยอดครับ
จะอยู่แห่งไหน จะไกลหรือไกล สุดฟ้าฟ้าก็ยังไม่พ้นสายตาเป็นห่วงเป็นใย กว่าใครในลา ในแววตาห่วงหา อาทร ภายในหัวใจ ไม่ยอมพักผ่อน ไม่หลับไม่นอนเพื่อใคร เป็นดังสายน้ำให้ความชุ่มชื่น ปลุกชีวิตวิญญาณให้ฟื้นขึ้นมา ทานแห่งความรัก และความเมตตา รินลงมาจากฟ้า หรือไร ภายในหัวใจ ไม่ยอมพักผ่อน ไม่หลับไม่นอนเพื่อใคร ทั้งรักทั้งห่วงรวมใจผูกพัน ความรักอันยิ่งใหญ่ ให้เราด้วยใจแสนบริสุทธิ์ ไม่มีอะไรจะมาหยุดยั้ง ทุ่มเททั้งทุกอย่าง หวังให้ทุกทาง ผ่านพ้นพ้ยภัย ตลอดชีวิต อุทิศทุกอย่าง ให้เราพบหนทางหลุดพ้น ลำเค็ญ เป็นดังดว เรา ให้เราร่มเย็น เป็นพลังให้เรา ก้าวไป ภายในหัวใจ ไม่ยอมพักผ่อนไม่หลับไม่นอน ทั้งรักทั้งหวงดวงใจผูกพัน ความรักอันยิ่งใหญ่ ให้เราด้วยใจแสนบริสุทธิ์ ไม่มีอะไรจะมาหยุดยั้ง ทุ่มเททำทุกอย่าง หวังให้ทุกคน ผ่านพ้นพ้องภัย เป็นบุญของเรา ชาวไทยทุกคน ขอให้พระองค์ อยู่ยัง
เก้าในดวงใจครับ อ่ะ เต้นเลย นึกว่าเชิดหนังตะลุง อ่ะนี่เด็กสุราษฎร์ธานีนะสองคนนี้ เอาว่าไง
สวัสดีค่ะชื่อมาสุค่ะ สวัสดีค่ะหนู อยู่นี่ค่ะ หนูไม่ถูกค่ะ
ไปตอง
สวัสดีค่ะหนูใบตองค่ะหนูใบตาลค่ะ ภูประเทศไทยใส่ตาเรารักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว We love the team, we love Thailand กันทั้งตัว ตั้งบนหัวจนถึงที่หัวใจ เราแม้จะใส่เสื้อผ้า รัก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 กันด้วยจริงใจ อย่าให้ใครแบ่งไทยเป็นอื่นเลย เราก้าวตามพระบาทเรื่องของชาติเป็นสำคัญ ส่วนรวมไม่ทิ้งกันเราช่วยกันช่วยดูแล อย่าคิดและเอาหน่อยเราต้องคอยช่วยกันแก้ เรื่องด่วนที่ไว้แก้ต้องรีบแก้คอร์รัปชัน เด็กๆต้องเก่งกล้าฝึกวิชาให้รู้ทัน การเมืองศีลธรรมร่วมคิดนำทำตามพระองค์ ก้าวในดวงใจ ก้าวตามพระเจ้าอยู่หัว ทั้งใจทั้งตัว ครอบครัวสุขใจ ก้าวในดวงใจ ก้าวตามพระเจ้าอยู่หัว พอเพียงเลี้ยงตัว ทั้งทั่วถิ่นไทย ก้าวในดวงใจ ก้าวตามพระเจ้าอยู่หัว ต่อใจทั้งตัว ครอบครัวสุขใจ ก้าวในดวงใจ ก้าวตามพระเจ้าอยู่หัว พอเพียงเลี้ยงตัว ทั้งทั่วถิ่นไทย We love Thailand. We love each other. We love the king. We love Thailand. We love each other. We love the king. We love Thailand. We love each other. We love the king. We love Thailand. We love each other. We love the king. We love Thailand. We love each other.
ขอบพระคุณมากครับ ขอต้อนรับคนที่ไปมานะครับยังเพิ่งกลับมาถึงเองแห่เพิ่งมาถึงนะฮะยังไงถ้าแห่ถึงนี้ก็ขอเชิญที่เวทีได้เลยนะครับ ขึ้นมาแห่ <laughs> ยังไหวนะครับ อ้าวไหวเต้นเลยฮิปฮอป อ้าว เย่ อ้าว อ้าว อันนี้ไอ้เท่งมั้งเนี่ยสงสัย นึกว่าหนังตะลุงมาเชิด สวัสดีครับพี่ สุดยอดสุดยอด เป็น
ตัวเป็นตนรวมกันคนขึ้นมาได้ จะสู้จะตายไม่แน่นอน จะสูงจะต่ำสูงทั้งหรืออ่อนอ่อนแล้วแต่กันเพื่อใคร จะดีจะเลวเธอก็ยืนเคียงข้าง จะจำไม่จางยังซึ้งใจ จะเป็นจะตายดีร้ายสักเพียงใด
ฉันทำได้เพื่อเธอ สาบานว่าไม่เสียใจ
เสียใจไม่เอาเสียเธอ
จะยอม
ให้ใคร มาทำร้ายเธอ
เป็นไปได้ไง แม้ตายก็ต้องยอม และเพลงนี้เป็นของทุกคนทั้งประเทศครับ จะดีจะเลวเธอก็ยืนเคียงข้าง จะจำไม่จางยังซึ้งใจ ข้างหลังครับ จะเป็นจะตาย
ดีร้ายสักเพียงใด ฉัน
ทำได้เพื่อเธอ ที่บ้านลุกขึ้นเต้นได้นะครับจะได้ย่อยอาหารตอนเย็น ด้านซ้ายนะครับ ออกกำลังกายกันหน่อย ของใครใครก็ห่วง
ห่วงเธอและดวงใจ
ขอเธอไม่ต้องหวั่นไหว
เธอทำให้สบาย
สาบานว่าไม่เสียใจ ด้านหลังครับ เสียใจไม่ต้องเสียเธอ ไม่ได้ยินเลย
ไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไง ตายก็ต้องยอม
ด้านขวาครับเอ้า พร้อมยัง สาบานว่าไม่เสียใจ เสียใจไม่ต้องเสียเธอ จะยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไง แม้ตายก็ต้องยอมน่ารักแม่ สาบานว่าไม่เสียใจ น่ารักทุกคนเสียใจไม่ต้องเสียเธอ จะยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไง รักเธอประเทศไทย มีแม่คนหนึ่งบอกมาจากเชียงราย ขอเสียงปรบมือให้แม่ที่มาจากเชียงรายด้วยนะครับ
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi
buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Namo tassa sammāsambuddhassa.